สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าถ่ายทอดสดทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบสี่สาย บี คู่ที่หนึ่งเป็นการพบร่างทางด้านลุงทยานฟ้าส่อยิ่งเจริญการช่างชกกับทางด้านนำโชคบุญนามวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองการสดครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบสี่สาย บี คู่ที่สองเป็นการพบร่างทางด้านยอดบัวงามลูกกันทระพบกับทางด้านยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นการพบร่างทางด้านเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านกำปั้นทองสอจอเปียกอุทัยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์เป็นคู่รองของการไลฟ์สดนะครับส่วนคู่ที่สี่ขาสดเป็นการพบร่างทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านปีใหม่เอราวัณชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกการไลฟ์สด ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากสนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะมาชี้แนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะครับตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้างหรือว่าถูกหมดผิดหมดครับ สมาชิกอย่าลืมนะพยายามดูรูปเกมการชกจริงบนเวทีเป็นหลักสำหรับข้อมูลทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สี่สาย บี คู่ที่หนึ่งนัดที่สองนะเป็นการพบร่างทางด้านลุงทยานฟ้าส่อยิ่งเจริญการช่างพบกับทางด้านนำโชคบุญนามวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับลุงทยานฟ้าส่อยิ่งเจริญการช่างอายุสิบหกปีนักชกมาจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยส่อยิ่งเจริญการช่างทางด้านรุ่งทยานฟ้านะครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับเดินเปิดเกม ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนับเตะหนักต่อยแรงมาสอรุนแรงกล้าแลกกล้าสวนเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจสู้ดี ไว้ล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านยอดวงงามลูกกันทละที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนทางด้านฝ่ายเงินครับนำโชคบุญนามวยไทยนักชกรุ่นพี่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับนักชกมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบุญลานามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านนำโชคนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขานะครับอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านคมเพชรสิทธิ์จ่าติ๊กที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตและไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสามด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงรุ่งทะยานฟ้านักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกันเห็นชัดเลยนะครับไฟแรกในมวยรอบปูนเสือก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับแต่ไม่ชนะนะครับแพ้คะแนนทางด้านยอดบัวงามลูกกันทละลงมาแบบสนุก ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงดูว่าเป็นรองครับ ส่วนทางด้านนำโชคนักชกรุ่นพี่อายุมวยมากกันอาจริงมากกัน สามถึงสี่ ปี ทีมงานเพชรยินดีส่งเข้ามาชกในมวยรอบครั้งนี้นะครับคือครั้งที่สี่ไฟแรกนะครับในมวยรอบปูครั้งนี้นะครับแพ้น็อกยกสามด้านยอดเหล็กแหลม โดนศอกนะครับแพ้น็อกลงมาในยกที่สามไฟล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับที่จะเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือก็โชว์ฟอร์มไม่มีไม่ดีเท่าไหร่นะแพ้ต่อมาสามไฟรวดทางด้านนำโชคประเภทมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับแต่รูปร่างชุกชกเสียเปรียบเห็นชัดนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่หนึ่งการสด มวยคู่นี้นะผมดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้ในยกต้นๆนะครับน่าจะออกมานับแรกวุฒกันสนุกแน่นอนครับทั้งคู่ประเภทขาแรกขารุยอาวุธออกได้หนักได้แรงกันทั้งคู่ใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเกมระยะยาวนะครับทางด้านรุ่งทะยานฟ้าดูว่าเกมไปปลายนะครับทางด้านรุ่งทะยานฟ้ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ จังหวะวงในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงน่าจะทำได้ดีกว่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำเราเห็นชัดกว่านะครับบดเบี้ยไปแล้วแลกกันไปแล้วดูดีกว่าจะชนะนำโชคบุรณามวยไทยไปได้แบบสนุก สำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับยังมีโอกาสได้ไปต่อในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับไปเจอกับผู้แพ้ของคู่ที่สองครับส่วนผู้แพ้ของคู่นี้นะครับเก็บตกรอบไปเลยนะครับหมดโอกาสแล้วนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบสี่สาย บี คู่ที่สองนัดที่สองครับเป็นการพบร่างทางด้านยอดบัวงามลูกกันทละพบกับทางด้านยอดเหล็กแหลมต่อต่อพิทักษ์ชัยนะครับชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามลูกกันทละอายุสิบแปดปีนักชกมาจังหวัดมหาสารคามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกกันทละทางด้านยอดบัวงามนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงดันแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงนะบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันอ้อหุดอาวุธนอกพอใช้ได้นะเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สามด้านยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนที่ศึกเกียรติเพชรสัญจรนะครับที่เวทีมวยภูธรแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนหรือด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยอายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดร้อยเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยต่อพิทักษ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดทางด้านยอดเหล็กแหลมเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในแข็งแรงใช้ได้ครับจังหวะลำแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกระประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่สามด้านยอดบัวงามลูกกันทละศึกเกียรติเพชรสัญจรที่เวทีมวยภูธรและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยกที่สามด้านนำโชคบุรณามวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามไฟแรกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับด้วยการเอาชนะรุ่งทะยานฟ้าลงมาแบบสนุก ทางด้านยอดบัวงามนะครับประเภทมวย อาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีอาวุธที่อาวุธที่ถนัดอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงการยืนระยะไปปลายมั่นคงส่วนทางด้านฝ่ายเงินยอดเหล็กแหลมนักชกรุ่นพี่อายุจริงมากกัน หนึ่งถึงสอง ปีไฟแรกโชว์ฟอร์มนะครับด้วยการฟันศอกเอาชนะน็อกด้วยสามทางด้านนำโชคลงมานะครับ ทางด้านยอดเหล็กแหลมเองครับฟอร์มการชกก่อนที่จะมาเข้าชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็โชว์ฟอร์มไว้ดีตลอดครับ ห้าหก ไฟหลังสุดชนะน็อกมาตลอดแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งไฟเท่านั้นฟอร์มการชกถือว่าโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยเลยนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดครับอาวุธหลักๆเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับ แต่เป็นนักชกที่สามารถใช้หมัดและศอกได้ดีครับโดยเฉพาะศอกเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมและช่วงหลังมาเนี่ยใช้ศอกครับฟันชนะน็อกคู่ชกมาแล้วหลายไฟต์ติดต่อกันมานะครับ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะมาเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้นะครับก่อนที่จะเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้คือครั้งที่สี่เคยเจอกันมาหมดสองไฟต์นะผลัดกันแพ้น็อกและชนะน็อกมาคนละไฟต์นะครับไฟต์แรกต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบปีหกเจ็ดเป็นทางด้านยอดบัวงามครับเอาชนะน็อกทางด้านยอดเหล็กแหลมลงมาได้ในยกที่สี่และไฟต์ล่าสุดที่คู่เจอกันครับคือศึกเกียรติเพชรสัญจรที่เวทีมวยภูธรเป็นทางด้านยอดเหล็กแหลมเอาชนะน็อกครับทางด้านยอดบัวงามลงมาได้ในยกที่สามแก้มือได้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกเจ็ดก็เมื่อประมาณสามเดือนที่ผ่านมา มาเจอกันใหม่นะครับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครั้งยี่สิบสี่ใครชนะนะครับจะได้เข้าไปต่อนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายเป็นคนที่สองต่อทางด้านแคมรูนสิทธิ์ลมหนาว ส่วนตัวนะมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัยนะครับดูว่าต้นๆนะครับจังหวะการออกอาวุธทางด้านยอดเหล็กแหลมจะออกได้หลากหลายรวดเร็วหนักแรงกว่าโดยเฉพาะหมัดและศอกเนี่ยออกได้ดีเลยครับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คม กดนับรุนน็อกก่อนได้นะครับ ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านยอดเหล็กแหลมดูดีกว่านะมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเปลี่ยนไปแล้วทางด้านยอดเหล็กแหลมไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วนะครับพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดนะครับดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักลูกแรงขู่สู้นะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากดูดีกว่าจะชนะยอดบัวงามลูกกันทละไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเป็นเป็นรองคู่เอกนะเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ถึงด้านเพชรประภาพรสอเตชพันธ์อายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจังหวัดกาญจนบุรีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ ทางด้านเพชรประภาพรนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงดีนะครับหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกในแม่นออกในคม เข่าวงในแข็งแรงนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดมีเสมอกับทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีและไฟล่าสุดครับเสมอกับทางด้านเดชพานุสอบพงษ์อมรที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ถึงด้านกำปั้นทองสจเปียกอุทัยอายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ทางด้านกำปั้นทองนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือผสม เข้านับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพที่เวทีมวยภูธร มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะเพชรประภาพรนักชกรุ่นน้องเจ้าถิ่นเจ้าบ้านชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอถือว่าเป็นดาวรุ่งนะประจำศึกเกียรติเพชรนะครับกับสถิติการชกสิบเจ็ดไฟหลังสุดแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอไปสองไฟประเภทมวยสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องหมัดและศอกเนี่ยออกดีๆนะครับโดยเฉพาะศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมอาวุธถนัดนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงการยืนเละปลายเนี่ยมั่นคงคู่ขี้สูสีมาครับหน้าเสือดูดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินนักชกรุ่นพี่นะครับกำปั้นทองทีมเยือนทางด้านกลุ่มพลังใหม่เพิ่งจะมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟที่เป็นไฟแรกนะครับประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนอกได้ในดีหมัดและศอกออกได้ดีนะครับแต่รูปร่างช่วงชกเสียเปรียบเห็นชัดนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกส่วนตัวผมดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมการชกของมวยทั้งคู่นะครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกวุฒกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายนะครับส่วนตัวเลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องเจ้าถิ่นเจ้าบ้านด้านเพชรประภาพรครับดูว่ารูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกันเห็นชัดครับจังหวะเข่าวงใน จังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงน่าจะทำได้ดีกว่า ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับทำเราเห็นชัดกว่าแน่นะครับ คู่ขี้สูสีมาหน้าเสือเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับดูดีกว่า คุ้นเคยบรรยากาศสนาม คุ้นเคยบรรยากาศในเวทีมากกว่านะครับดูดีกว่าจะบทเบียดชนะกำปั้นทองสจเปียกอุทัยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้าน ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านปีใหม่เอราวัณชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดร้อยเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านยอดกตัญญูนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะครับทรงมวยออกเป็นมวยฝีมือผสมเข่าเอากับเครื่องจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึดตลอด สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีและไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านเพชรสมานสอสมานกาเมนศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยสัญจรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินปีใหม่เอราวัณอายุ ยี่สิบหก ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณทางด้านปีใหม่นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกมนะเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่สามด้านเชอรี่ออลดอนที่เวทีมวยราชดำเนิน และไฟล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านปานเทพสจ เล็ก ไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยกที่สามด้านปานเทพสจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับยอดกตัญญูนักชกรุ่นน้องฟอร์มสด มวยเกรด เอ บวกนะครับศึกของ มวยเกรด เอ บวกนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทีมงานจิตเมืองนนท์ดูแลการฟิตซ้อมและให้การสนับสนุนนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยครับชนะติดต่อมาสามไฟรวดประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีอาวุธยังมีทุกลูกนะครับอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงการยืนเล่ปลายมั่นคงและเคยมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไว้แล้วนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินปีใหม่นักชกรุ่นพี่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านกระดูกการผ่านมวยดูดีกว่านะครับจำนวนการชกชกมามากกว่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน หกเจ็ด ปีนะครับชื่อเสียงเนี่ยดังมานานแล้วครับสมัยร้อยปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นยอดไอแดด ถือว่าเป็นยอดไอแดดเบอร์ต้นๆระดับประเทศเหมือนกันนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกมนะครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายกลับมาโชว์ฟอร์มให้สวยนะครับฟอร์มการชก สองสาม ไฟล่าสุดกลับมาชนะตลอดครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยแต่ไฟเนี้ยดูว่ารูปร่างช่วงชกเสียเปรียบเห็นชัดนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกดูว่ามวยคู่นี้รูปเกมการชกนะครับของมวยคู่นี้ก็น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกเกมการชกในต้นๆเนี่ยน่าจะเบียดกันตลอดนะครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่การยืนระยะเกมท้ายๆนะครับ ส่วนตัวเลือกชอบในด้านนักชกรุ่นน้องทีมเยือนนับทางด้านยอดกตัญญูดูว่าจุดที่ได้เปรียบคือรูปร่างชกที่สูงที่ลอยฝ่านะครับจังหวะวงในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงน่าจะทำได้ดีกว่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำแล้วเห็นชัดกว่านะครับ ประกอบกับสภาพร่างกายช่วงนี้นะครับหนุ่มสดกว่ากำลังอยู่ช่วงมั่นใจนะฟอร์มกำลังสดนะครับช่วงนี้บทเบียดไปแล้วแลกวุฒิไปแล้วดูดีกว่านะครับการยืนท้ายจะมั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะปีใหม่เอราวัณไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างดูว่ารูปร่างชกได้เปรียบนะไปปลายเนี่ยดูดีกว่าลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยชัดกว่าจะชนะนำโชคบุรณามวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ที่สองนะเลือกชอบด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิมพ์ออนนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายฝ่าโดยเฉพาะหมัดและศอกในออกที่รุนแรงนะลุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะไปปลายยุบย่นดูดีกว่าจะชนะยอดบัวงามลูกกันทละไปได้สนุก คู่ที่สามนะเลือกชอบด้านเพชรประภาพรรูปปั้นใหญ่นักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับบทเบียดไปแล้วดูดีกว่านะรูปร่างชกได้สูงที่ลอยกันเห็นจะชนะกำปั้นทองสอจอเปียกอุทัยไปได้สนุกคู่ที่สี่นะเลือกชอบด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับรูปร่างชกได้สูงที่ลอยฝ่ากันเห็นครับสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าฟอร์มการชกกำลังดูดีครับมั่นใจกว่าครับบทเบียดไปแล้วจะชนะปีใหม่เอราวัณไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันอาทิตย์เจ็ดนะครับ สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับช่องเจ็ดสี่นะครับประจำวันอาทิตย์ที่สองมีนาสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเลือกชอบด้านเพชรประภาพรรูปปั้นใหญ่นะครับดูว่ารูปร่างชกได้เปรียบนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับคู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่านะครับจะชนะกำปั้นทองสจปีไทยเป็นแบบสนุกนะครับชอบด้านเพชรประภาพรนะครับ รูปบ้านใหญ่เป็นมวยดาวตัวที่หนึ่งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับจบลงแล้วนะสมาชิกชอบนะครับกดไลค์และกดติดตามด้วยครับ